ยื่อนะครับที่เราจะใช้ในการตั้งตกเจเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวชิ้นขนมปังแล้วก็ห่อด้วยไฮเกรดป่นนะครับที่เราผสมน้ำไว้ให้มันพอจับตัวนะครับให้มันเป็นผงเวลาทอยลงไปในน้ำแล้วมันจะเป็นผงแล้วปลาก็จะมาดูดเอา ชิ้นขนมปังหรือเหยื่อนวดที่เราปั้นไว้นะครับกับตัวเบ็ดนะครับก็จะดูดแล้วกินอันนั้นเข้าไปนะครับ
Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีนะนะน้องปลาครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับอยู่กับผมในช่องป๊อกป๊อกฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อีกแล้วนะครับเราก็มาเจอกันในช่วงห้องเรียนชิงหลิว นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับ ตั้งตกเจนะครับหรือเรียกอย่างว่าตกกินดิบนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ครับกดกระดิ่งกันด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ คือการตั้งตกเจหรือเรียกอย่างว่าการตั้งตกกินดิบเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการตกชิงหลิวอีกวิธีหนึ่งนะครับที่มีประสิทธิภาพ มาก นะครับแต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ชุดใส่หน้านะครับสำหรับตั้งตกกินดิบนะครับหรือตกเจนะครับก็คือชุดหน้าก็จะมี stopper นะครับ ตัวบนสาม นะครับตัวบนสามตัวนะครับแล้วก็ยางเสียบทุ่น นะครับแล้วก็ stopper ตัวล่างอีกสองตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ลูกหมุนแกนยาวพันตะกั่วนะครับชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ เสียบทุ่นให้ดู อ่า เนี่ยครับชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีตั้งตกกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะตั้งตกยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราจะต้องพัน นะครับพันตะกั่ว นะครับพันตะกั่วให้หนักนะครับแล้วก็ล่นทุ่นลงมาให้ใกล้กับตะกั่วนะครับ แล้วก็ทอยลงน้ำไปให้ทุ่นจมนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวผมว่าให้ดู นี่เป็นดิน น้ำ นะครับขั้นตอนที่หนึ่งคือ เราจะต้อง ทอยลงไปนะครับ ให้ทุ่นจมนะครับพันตะกั่วแล้วก็ทอยลงไปทุ่นจม นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยคือเราจะยังไม่ใส่ตะขอนะครับเราจะยังไม่ใส่ตะขอเลยนะครับในการตั้งตก นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะตกอะไรก็แล้วแต่เราต้องทำขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับมีนะนะถามผมว่าเราข้ามขั้นตอนที่หนึ่งที่สองไปเลยได้ไหมไปสามสี่เลยได้ไหมคำตอบของผมเลยคือไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้า ตะกั่วที่เราห่วงเนี่ยมันไม่ชัวร์เนี่ยมันก็จะทำให้ อาการทุ่นเราเพี้ยน นะครับ ก็กลายเป็นตกอย่างอื่นไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถึง ไม่อยากให้ข้ามขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำการพันตะกั่วนะครับแล้วก็ทอยลงไปนะครับ จน ตะกั่วจมนะครับให้ทุ่นจมเลยให้ทุ่นจมไปให้หมดเลยนะครับให้ทุ่นจมไปให้หมดเลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับทุ่นก็จะจมอยู่นะครับตะกั่วจะถึงพื้นนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยพอตะกั่ว พอเราพันตะกั่วจนทุ่นจมแล้วเนี่ยขั้นตอนที่สองคือเราจะตัดแต่งตะกั่วนะครับให้ทุ่นโผล่อยู่สี่ข้อสี นะครับหนึ่งสองสามสี่อ่าให้ทุ่นโผล่อยู่สี่ข้อสี นะครับ เราจะยังไม่ล่นไม่ล่นชุดนี้ขึ้นไปนะครับเราจะยังไม่ล่นทุ่นขึ้นไป แต่เราจะตัดแต่งตะกั่วให้ทุ่นมันโผล่ สี่ข้อสีนะครับมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ครับมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้คือนี้โผล่สี่ข้อสีนะครับแล้วก็ตะกั่วจะไม่ถึงพื้น นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สอง ต่อไปนะครับขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามหลังจากที่เรานะครับทำการตั้งทุ่นได้สี่ข้อสีแล้วต่อไป นะครับ เราจะเอาตะกั่ว นะครับตะกั่ว เอาตะกั่วมาพันมาพันกับตรงนี้นะครับ ตูดลูกหมุนแกนยาวตรงนี้นะครับเอาตะกั่วเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเอามาพันนะครับแล้วก็ทอยลงไป นะครับทอยลงไปในน้ำ นะครับ ให้ทุ่นจม นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามคือ เอาตะกั่วมาพันนะครับ เอามาพันกับ ตูดลูกหมุนแกนยาวนะครับเอาตะกั่วมาพันกับลูกหมุนแกนยาว นะครับขั้นตอนที่สาม อันนี้คือตะกั่วที่เราพันนะครับ ตรงนี้คือตะกั่วที่เราพัน นะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ยทุ่นจะอยู่ในลักษณะนี้ก็คือ เราจะยังไม่ถอยชุดนี้ไปไหนเลยนะครับ เราจะยังไม่ขยับชุดนี้ แค่เราเอาตะกั่วมาพันกับ ตูดลูกหมุนแกนยาวนะครับ ให้มันจมนะครับ อาการมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทุ่นมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ตะกั่วมันจะตั้งอยู่แบบนี้นะครับ พอเราทุ่นจมลงไปแบบนี้แล้วนะครับ พอทุ่นจมลงไปแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะล่นนะครับล่น stopper ชุดนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ล่นขึ้นมานะครับ แล้วตั้งให้ ทุ่นโผล่อยู่หนึ่งข้อสีนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สี่นะครับ แล้วตั้งให้ทุ่นโผล่หนึ่งข้อสี โดยที่ตะกั่วจะอยู่อย่างนี้นะครับ ตะกั่วจะถึงพื้น นะครับ แล้วก็หางทุ่นโผล่หนึ่งข้อสี นะครับ ล่นขึ้นไปเลยนะครับ จนกว่าจะได้หนึ่งข้อสี นะครับ พอทุ่นเนี่ย ตั้งได้หนึ่งข้อสีแล้วนะครับ พอทุ่นได้หนึ่งข้อสีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่ห้านะครับ ขั้นตอนที่ห้าคือเราจะเอาตะกั่วที่พันอยู่ตรงตูดลูกหมุนเนี่ยเอาออก นะครับ เอาออกไปเลย นะครับ พอเราเอาออกไปแล้วเนี่ยตะกั่วก็จะเบาขึ้นนะครับ ตะกั่วมันจากที่เราตั้งไว้สี่ข้อสีเนี่ยทุ่นก็จะลอยขึ้นมานะครับ อยู่สี่ข้อสีอย่างที่เราตั้งไว้ทีแรกนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ อ่า มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ จะอยู่ประมาณนี้เลยสี่ข้อสี โดยที่ ตะกั่วเนี่ยจะไม่ถึงพื้นนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การใส่ตัวเบ็ด นะครับ อันนี้คือตั้งเสร็จตั้งตกเสร็จแล้วนะ อันนี้คือตั้งตกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะผูกตัวเบ็ด นะครับ ตัวเบ็ดเราก็จะใช้ประมาณ สี่นิ้วสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวเบ็ดและใส่เหยื่อตกได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่หก นะครับ เราก็จะใส่ตัวเบ็ดอันนี้ก็จะอยู่โผล่สีข้อสี นะครับ อันนี้คือทุ่น อันนี้คือ ตะกั่ว ส่วนนี้คือสายเบ็ดนะครับและเหยื่อจะอยู่อย่างนี้ นะครับ เหยื่อจะอยู่อย่างนี้นะครับสายจะไม่ตรงจะไม่ตึงนะครับสายจะโค้งลงมานะครับเป็นตัว J นะครับ อันนี้คือการตั้งตก J นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการตั้งตกเจนะครับส่วนเหยื่อนะครับที่เราจะใช้ในการตั้งตกเจเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวชิ้นขนมปังแล้วก็ห่อด้วยไฮเกรดป่นนะครับที่เราผสมน้ำไว้ให้มันพอจับตัวนะครับให้มันเป็นผงเวลาทอยลงไปในน้ำแล้วมันจะเป็นผงแล้วปลาก็จะมาดูดเอา ชิ้นขนมปังหรือเหยื่อนวดที่เราปั้นไว้นะครับกับตัวเบ็ดนะครับก็จะดูดแล้วกินอันนั้นเข้าไปนะครับ ส่วนอาการของการตั้งตกเจนะครับอาการทุ่นของการตั้งตกเจนะครับก็ จะมี ตอกตอกยก วัดได้นะครับแล้วก็ ตอกตอกเดินเดินซ้ายเดินขวาอันนั้นก็วัดได้แล้วก็ตอกตอกจมนะครับอันนั้นก็วัดได้อาการก็จะคล้ายๆกับไม้ตายนะครับแต่เป็นการกินดิบ นะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการตั้งตกกินดิบนะครับหรือตกเจนะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามนะครับ ตอบข้อสงสัยให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ครับกด ซับสไครบ์ ครับกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรอดูครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ